สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศประธานกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพอากาศพร้อมคู่สมรสคณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามของกองทัพอากาศและในนามของมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลอากาศโททัชชัยอัจฉริยาการุณ อัจฉริยาการุณผู้บัญชาการโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชนำคณะข้าราชการและนักเรียนในเรืออากาศโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางโฉมยงประทีปอุสานนท์ทวีทรัพย์นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนกรุงเทพมหานครในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทิพากรสมคเนและทายาทและศิษย์ของศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหนังตะลุงและคณะดำเนินงานสมาคมหนังตะลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชและสมาคมสืบสานศิลปกรรมถิ่นใต้เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรูปหนังตะลุงและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้พระครูพุทธเจติยาพิมลเจ้าวาดวัดเจดีย์รองเจ้าคณะอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายวัตถุมงคลด้วย เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนจำจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริหารกรมราชทัณฑ์และผู้มีอุปการะคุณและทอดพระเนตรการแสดงของผู้ต้องขังหญิงชุดระบำร่อนแร่ จากนั้นทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาซึ่งกรมราชทัณฑ์สร้างขึ้นเป็นแห่งที่ สามสิบสอง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบห้องสมุดร่วมสมัยหรือ Contemporary Library สะท้อนสังคมแบบพหุวัฒนธรรมที่หล่อหลอมให้ชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมชาวซิกและชาวจีนบาบาหรือเปรนากันอาศัยอยู่ร่วมกันได้และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้ต้องขังรักการอ่านและการเขียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สนองพระราชกระแสที่ว่าถ้าสังคมไม่ให้โอกาสจะไม่มีคนดีคืนสู่สังคม โอกาสนี้ได้พระราชทานหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องกีฬาเป็นยาวิเศษและหนังสือการพัฒนาการศึกษาของชาติเพื่อความยั่งยืนแก่ผู้อำนวยการกองพัฒนาพฤตินิสัยภายในห้องสมุดมีมุมบริการต่างๆเช่นมุมหนังสือพระราชนิพนธ์หนังสือพระราชทานนวนิยายนิตยสารวารสารหนังสือทั่วไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เล่มนอกจากนี้ยังมีมุมสื่อมัลติมีเดียมุมหนังสือท้องถิ่นแสดงประวัติวิถีชีวิตและเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตผู้ต้องขังได้ช่วยกันสร้างแบบจำลองเมืองแร่แหล่งเรียนรู้แห่งเมืองภูเก็ตสะท้อนความรู้ที่ได้จากการอ่านถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานมีมุมส่งเสริมการอ่านให้ผู้ต้องขังบันทึกการอ่านและถอดบทเรียนจากการอ่านบันทึกเรื่องสั้นเล่าเรื่องจากภาพรวมถึงฝึกซ่อมหนังสือทำสมุดไดอารี่ใช้การเย็บแบบกี่เป็นการเย็บหนังสือแบบโบราณทำให้หนังสือคงทนรวมถึงงานแกะสลักไม้ฉลุสะท้อนถึงการเรียนรู้ผ่านวิถีชีวิตของชุมชนชาวภูเก็ตดั้งเดิม โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเรือนจำได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้ต้องขังอาทิด้านศาสนาจัดโครงการพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังหลักสูตรสักขษาสมาธิหลักสูตรธรรมศึกษาและโครงการอบรมจริยธรรมอิสลามด้านการศึกษาจัดการศึกษานอกระบบในเรือนจำได้แก่ประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายหลังสำเร็จการศึกษาผู้ต้องขังสามารถเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาปัจจุบันมีผู้ต้องขังอยู่ระหว่างศึกษา ห้าร้อยยี่สิบสี่ คนและมีผู้ต้องขังสำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกสิบสอง คน ด้านการฝึกทักษะอาชีพมีหน่วยงานต่างๆมาถ่ายทอดความรู้อาทิการทำของชำร่วยพับเหรียญโปรยทานการเขียนภาพจิตรกรรมไทยการตัดเย็บเสื้อผ้าการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในสำนักงานการตัดเย็บผ้าพื้นเมืองการทำผ้าบาติกการปักลูกปัดเพิ่มมูลค่าผ้าปาเต๊ะ ด้านสุขภาพอนามัยดำเนินงานตามโครงการพระราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากบริการสาธารณสุขร่วมกับสถานพยาบาลประจำเรือนจำจังหวัดภูเก็ตดูแลควบคุมป้องกันและส่งเสริมสุขภาพให้ผู้ต้องขังเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน นอกจากนี้ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมตลาดนัดคนดีเพื่อเป็นพื้นที่สร้างโอกาสสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังเมื่อพ้นโทษ โอกาสนี้พระราชทานถุงของขวัญแก่ผู้แทนผู้ต้องขังชายและหญิงจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลงานการฝึกวิชาชีพต่างๆเช่นการต่อเรือการประดิษฐ์ดอกไม้ไหวนวดแผนไทยทำเบเกอรี่และขนมพื้นเมืองการตัดต่อวิดีโอสานตะกร้าพลาสติกและงานแกะรองเท้า เรือนจำจังหวัดภูเก็ตตั้งอยู่ที่บ้านบางโจตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางเป็นเรือนจำที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อทดแทนเรือนจำแห่งแรกที่สร้างมานาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีได้ย้ายผู้ต้องขังมาอยู่ณที่แห่งใหม่เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพื้นที่ สี่สิบสอง ไร่เศษปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงกำหนดโทษไม่เกิน สามสิบ ปีจำนวน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด คน
ผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานประกอบด้วยน้ำสงและผ้าไตรไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดถือความกตัญญูกตเวทีเป็นธรรมะประจำพระราชฤทัยดังที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงยึดถือปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัย ครั้นถึงเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีแล้วยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชและพระราชทานพระอนุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นการแสดงพระราชกตัญญูตาธรรมตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ
นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่จังหวัดหนองบัวลำพู ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนหกร้อยสามชุดมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบวาตภัยพร้อมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่ตำบลนากลางและตำบลกุดแห่สามครัวเรือน จังหวัดหนองบัวลำพูเกิดเหตุวาตภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ประสบวาตภัยสี่อำเภอได้แก่อำเภอนากลางอำเภอนาวังอำเภอเมืองและอำเภอศรีบุญเรืองรวม สิบสี่ ตำบล เจ็ดสิบ หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ แปดร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนที่อยู่อาศัยเสียหายทั้งหลัง สี่สิบ หลังเสียหายบางส่วน แปดร้อยเอ็ด หลังคอกสัตว์ยุ้งข้าวเสียหาย ห้าสิบเก้า หลังวัด สี่ แห่งโรงเรียน หนึ่ง แห่งถนน หนึ่ง สายซึ่งองคมนตรีได้เน้นย้ำในที่ประชุมติดตามสถานการณ์วาตภัยจังหวัดหนองบัวลำพูเกี่ยวกับการทำงานของจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประสานการทำงานร่วมกันในการติดตามและป้องกันสถานการณ์ภัยธรรมชาติเช่นเหตุวาตภัยในครั้งนี้ที่จังหวัดได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนก่อนเกิดเหตุอย่างทั่วถึงส่งผลให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนอกจากนี้จังหวัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาสนับสนุนวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงสาธารณสถานให้สามารถใช้งานได้ดีดังเดิม
ช่วงนี้ขอเชิญ